เอาฮะเอาจะเอาล่างหรือจะเอาบนเอานี่ไงกูเอาสักตัวนี่แหละตายไปหนึ่งครับผมเฟดนะทีมเขาโอ้โซเตลเลอร์ตีสวยมากฮะโอ้โหกูเชียร์ใครกันแน่วะเนี่ย สวัสดีเพื่อนทุกๆคนด้วยนะครับผมลิกครับผมกลับมาสู่เกม Hero Universe ครับเดวฮอนนั่นเองนะครับผมและวันนี้เราอยู่กับรายการ HON Random Series นะฮะนั่นก็คือซีรีส์ที่ผมเนี่ยจะสุ่มกดเข้าไปดูเพื่อนๆที่กำลังเล่นอยู่ณตอนนี้นะฮะก็วันนี้คน on 88 คนครับโอ้โหเลขสวยเลขแบบ double ไปเลยนะฮะโอเควันนี้เราจะมาดูใครกันดีเอ่ยนี่เลยละกันฮะโอ้โห6 June 2000อ้าวเฮียรายชื่อเพื่อนโอเคมาละกดไปฮะโอ้โหชื่อนี้เรียกได้ว่ามาเป็นวันเกิดเลยใช่ไหมเนี่ยนะ6 June 2000นะครับโอ้โหกดเข้ามาแล้วนะครับผมก็ใครที่เข้ามาฮะยังไม่ได้กด Subscribe นะผมอย่าลืมกดด้วยละกันนะฮะเป็นกำลังใจให้ผมในการกดไลค์นะครับผมแล้วก็มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านใต้เลยนะใครอยากมีโอกาสแบบนี้นะฮะ add ชื่อผมเข้ามานะผมแล้วผมอาจจะสุ่มไปโดนคุณก็ได้นะครับทำเป็นเล่นไปนะอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปิก้าทุยไม่ใช่นะโอเควันนี้นะฮะเราเข้ามาดูคุณ6 June นะครับ 2,000 ด้วยนะฮะโอเคจัดไปนะครับผมรอโหลดรอหลอดโหลด ชิบหายนะฮะหลายรอเหลือเกินนะครับมา จะเอ๋มาแล้วนะฮะเป็นโหมด3ทางครับแน่นอนเล่นเป็นเป๊ปอีกแล้วเหรอเป๊ปทองด้วยโอ้ตายแล้วที่ผายเจอ กูว่ากูจะไม่เจอมึงนานแล้วเนี่ยแม่งมาเจอเป๊ปอีกแล้วนะฮะซึ่งจังหวะนี้นะครับผมเป๊ปปี้ของเรานะฮะเล่นโดย6 June 2000นะ ก็ฮีโร่นะครับของทั้ง2ทีมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทีมนู้นนี่สายแก๊งว่ะเฮ้ยของจริงฮะทีมนู้นทำเป็นเล่นไปจังหวะนี้นะผม17นาทีผ่านไปนะฮะ กูก็ว่าอยู่ทำไมเวลพวกมึงช้าจังเลยนะครับผมซึ่งเกมนี้นะครับ normal นะครับทำเป็นเล่นไปนะ เกมนี้ว่ะเราได้เจอของจริงเขาเล่นแล้วว่ะจังหวะนี้ว่ายังไงฮะเป๊ปบอกเดี๋ยวเล็งแป๊บไอ้เหี้ยเล็งแป๊บเอาจังหวะนี้ทีมเข้ามากันเยอะจริงนะผมทิ้งเพื่อนไว้ข้างหลังเลยฮะน้องเฟดของเรานะโอ้ไมมิดอนบอกไมมิดอน skill สิจ้าไมมิดอนโอ้ไมมิดอนอ๋อไมมิดอน skill 2ไปแล้วนะครับเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะจังหวะนี้โซสติลเลอร์ ulti เนี่ยฮะทิ้งเพื่อนอ้าวแต่ก็ตายนะฮะเขาบอกว่าคนที่ทิ้งเพื่อนเนี่ยมันไม่เจริญนะครับผมนี่คือบทพิสูจน์นะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องนะสเกลมาจังหวะนี้นะครับผมเสียบเสียบเสียบโอ้สเกลตีแรงเหลือเกินฮะซูมผมว่าก็ไม่ตายหรอกฮะแต่ว่ามันจะตายก็เพราะว่ามันจะวิ่งมาเสียบนี่แหละฮะเสียบไปดิ แล้วก็ wave ไม่ต้อง wave ก็ตายนะครับผมแม่น่าเสียดายจริงๆนะ โอเคนะผมก็ผ่านไปแล้ว18นาทีนะครับย้ำอีกรอบนะครับผมนี่คือโหมด normal นะฮะซึ่งผมดูมาจากอะไรผมดูมาจากตรงนี้ฮะมันจะมีเงินที่เสียไปจากการตายในปัจจุบันนะผมถ้ามีตรงนี้เนี่ยแปลว่ามันเป็น normal แล้วล่ะฮะเพราะเวลา normal เนี่ยมันต่างกับ CM ตรงที่ว่าเวลกับตังจะหายากนะฮะแล้วก็เวลาตายเนี่ยก็จะเสียตังอีกนะฮะผมเป็นอะไรที่แบบไอ้เหี้ยกูจะเล่นทำไมวะว่าอย่างนั้นนะครับโอเคมีการ deny ป้อมกลางนะฮะ คนเก่งเท่านั้นฮะที่จะอยู่รอดนะผมในโหมดนี้นะฮะคือถ้าแบบ last creep deny creep ดีๆเนี่ยโหทีมนู้นจนชิบหายเลยนะจนทั้งเวลทั้งตังเลยนะครับผมโอเคนะซึ่งเพปนี่ได้ทางด้านของ Portal Key นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะฮะเรามาดู item กันดีกว่านะครับผมอุ้ยแต่ว่าทำเป็นเล่นไปนะพาราไซกูได้ Codex แล้วนะ นะครับผมก็ถือว่าเป็นเกมที่สบายอยู่แล้วมั้งฮะ แต่ถ้า CM เนี่ย19 นาทีแล้วของยังมีแบบนี้อยู่เนี่ยผมว่ามันก็ถือว่าช้านะฮะสเกลก็ได้มาเป็น Rune Keeper นะครับก็ถือว่าไวนะผมว่านะครับซึ่งจังหวะนี้เนี่ยว่ายังไงเนี่ยฮะเจอกันละฮะพาราไซเนี่ยโอ้โหเดินผ่านกันเป็นเพื่อนเลยนะแต่ว่าแม็กมัดของเราไม่น่ารอดไหมล่ะแม็กมัดไม่น่าจะ stun ได้ฮะเรียบร้อยไปครับผมแต่ว่ามึงมาใช่ไหมมึงมาตายเป็นเพื่อนของเพื่อนมึงหน่อย เพื่อนของเพื่อนของเพื่อนเพื่อนเลย นะฮะสเกลก็กำลังแบบ จะทำหากินไงแถวนั้นนะฮะแต่ว่าก็ไม่มีใครมาเลยเนี่ยเกามันจะไปฆ่าใครได้วะกูก็ว่าอยู่ทำไมเกามันตีแรงจังเลยนะเกามันได้ Rune Cleaver แล้วนี่เองนะครับผมแต่ว่าตอนนั้นไม่แน่ใจว่าได้หรือยังนะ โอเคครับก็ผ่านแล้ว19 นาทีกว่านะครับ kill กันนี่เรื่อง kill เนี่ยผมว่าทีมเราได้เปรียบนะฮะเรื่องป้อมเราก็ได้เปรียบนะสุดยอดฮะเกมนี้บอกเลยว่า normal เนี่ยถ้ามันแบบได้เปรียบมายังไงผมว่ามันก็ได้เปรียบไปอย่างนั้นแหละนะแต่ถ้ามันพลิกทีมันพลิกจริงๆเลยนะ normal นะมันไม่ใช่แบบ CM ไอ้เหี้ยแบบไอ้เหี้ยพลิกมาพลิกไปพลิกมาพลิกไปแบบเนี้ยฮะคนภาคนี่แม่งเผ็ดเองเลยนะครับผมแม่งพลิกเยอะเหลือเกินนะ โอเคฮะออกเป็นเท้าวาร์ปเลย สุดยอดสุดยอดนะฮะเน้นแก๊ง เน้นแบบบึ้มบั้มนะฮะมาละเลนกลางเนี่ยผมซึ่งเป๊ปเนี่ยถ้าได้ PK ไว้นี่เรียกได้ว่าฆ่าได้ทุกตัวไปในชุดเดียวจริงๆนะ ยิ่งเวลเร็วๆแบบนี้ด้วยนะฮะขอให้เจอเถอะเนี่ยเทลลี่เนี่ยแหลมมาในเลนสักเลนหนึ่งเนี่ยโดนเป๊ปบิงยกปารับปึ๊กตายหาแน่นอน นะครับ โอ้นานๆทีรู้สึกไม่แน่ใจนี่ว่าไม่ใช่ว่าไม่แน่ใจว่านี่เป็นเกมแรกหรือเปล่านะครับของ normal เนาะ เดี๋ยวผมจะเขียนเป็นในปกว่า normal ไปเลยนะครับตัวใหญ่ๆตัวเบ้อเร่อเลยนะฮะจะได้เตือนใจกูด้วยว่าเฮ้ยกูเจอเกม normal แล้วนะเว้ยอะไรอย่างงี้นะ โอเคฮะได้มัน rune double damage ครับผมโอ้โหนี่ขนาดไม่ double นี่ damage มึงมากกว่า carry อีกนะฮะอู้แต่ carry level 16นะครับนั่นแปลว่าเขานี่เรียกได้ว่ากัดฟันฟาร์มนะครับจนแบบเลเวลไวมากนะฮะผมว่าถือว่าเลเวลไวอยู่นะเวล16เนี่ยดูดิไอ้เฮียเฟดแม่งเวล9อยู่เลยนะฮะ พาราไซก็เหมือนจะเขาเรียกอะไรฉลาดนิดนึงนะครับผมมีการสิง creep นะฮะเพื่อที่ว่าคือมันจะได้ปลอดภัยต่อชีวิตนะครับผมเนี่ยมี deny แถมให้ด้วยหนึ่งที นะครับ ก็ประมาณนั้นนะฮะ เฟดน้อยของเราฮะมี blink เหมือนกันนะฮะผมจะ blink เอามาเลยไม่ล่ะไอเนี่ยไอ creep ไอนี่มันไม่กันเวทนี่ดูสิฮะลาลาลา โถแทนที่จะ blink เข้าไอ้สัตว์ถ้า blink เข้านี่ว่าหนุกเลยเนี่ยโหทีมเรานี่รอซ้อนกันแบบเต็มที่นะฮะแต่ทีมนั้นก็มีเหมือนกันนะมาแล้วนั่นไงนะครับผมโอ้โห เอาละฮะก็ต้องมากันกลางกันหน่อยแล้วล่ะใช่ไหม carry ที่น่ารักของเราเนี่ยครับก็กำลังฟาร์มอยู่ที่เลนบนนะครับผมซึ่งสเกลของเราเนี่ย item ต่อไปนะครับยังไม่รู้นะครับผม แต่เป็นผมเนี่ยผมอาจจะออกเป็น Jungle Head ไปเลยนะครับเพราะว่า normal เนี่ยเกมมันค่อนข้างตึงเนาะได้ลูเคเบอร์นี่ก็บุญชีวิตแล้วนะฮะ แคลงของเราได้มาเป็น GO เย็ดเป็ดโอ้ยถ้าได้ออกกันจริงๆนี่ผมว่าทีมเราแม่งชนะแน่ๆนะฮะโซติลเลอร์เวล11ครับผม item ของโซได้แค่ blink อยู่เลยนะครับโหเจอ GO เข้าไปนี่มึงช็อกโลกแน่นอนนะฮะโอ้โหมีทั้ง Thunder Call มีทั้งโอ้โหถือว่าของเยอะนะครับนั่นสำหรับแคลงนะฮะ พี่แกน่าจะฟาร์มมาหนักจริงนะครับผม สกอร์นี่ก็ 5-0 ฮะวาร์ปว่าวด้วยไงกูว่าละนะครับผมแล้วเลนบนเหมือนจะมีการปีกันแน่นอนนะปีแน่ๆนะครับผมสีเทามันใครวะน่ะเรียบร้อยฮะโอ้โหเป็นเอเปกครับผมที่ตายไปก่อนเฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยเขาบวกกันเลนบนนะพี่น้องเอ้ยโอ้โหแบบว่ามั่นใจแกเป็นไงล่ะฮะจัดไปครับผมเป็น double tap ของแคลงนะครับอ้าวแล้วอาร์เทอรี่นะครับผมฆ่าเฟดไปครับโอ้โหบอกเด็ก2ดอกด้วยครับนั่นไงความที่ว่ามันไม่อยู่ด้วยกันไงฮะมันเลยเป็นอย่างนี้นะฮะ เอาว่ะว่าไงฮะสเกลเหมือนจะโดนอะไรหรือเปล่านะครับเห็นเลือดลดมานานลดนะฮะ ฟาร์มไปฟาร์มไปมึงงอนอะไรกันไม่ไหนไอ้เหี้ยแบบแยกตัวมาแบบโอ้โห ที่ผายเลยล่างกับเลนบนห่างกันเป็นโยชน์ห่างกันเป็นวานะฮะห่างกันเป็นโลเลยมากกว่าไอ้สัตว์ นะครับ เอาตีไปอ่ะเอาตีไปอ่ะสักพักโดนเปิดนะฮะแม็กมัดได้ PK หรือยังแม็กมัดได้แล้วนะครับระวังนะฮะ พี่น้องสีเขียวด้วยนะแต่ว่าไม่เป็นไรป้อม2ทีเขาไม่มีไงมันก็อาจจะไม่กล้ามาลึกอะไรงั้นนะครับผมซึ่งจังหวะนี้นี่เลนกลางมีอะไรเกิดขึ้นนะฮะสเกลไม่มีมานานะครับผมซูมไม่ได้นะฮะ เจอ รูนนะครับ เอายังไงฮะเลเวลทีนู้นเลื่อนมาแล้วนะถ้าไปเล่นนะแข้งมึงตายนะเว้ยเฮ้ยโอ้โหโดนแบบอะไรก็ไม่รู้นะแข้งน่าจะออกเป็นชังเฮดแหละนะครับออกเป็นวอร์แมมเมอร์ เอาฮะเอเปกว่ะเอเปกมันต้องเอาแล้วแบบเนี้ย โอ้โหเรียบร้อยว่าไงครับ stun โคตรจะแม่นยำสูงสุดยกเข้ามายกให้เพื่อนตบหัวแตกไปฮะไม่เอาอะไรไปรอดแล้วครับผม double damage ก็มาว่ะ แม่ของจริงของจริงฮะ ใครเก็บไปวะสเกลอ่ะถ้าสเกลได้ double damage นี่สับทีนี่ผมว่ากระบาลแยกอะฮะทุกตัวเลยจริงๆนะฮะผมโหสับไปเจออัทลี่อ้าว ยอดนักฟาร์มเหรอเฮ้ยยอดนักฟาร์มนะฮะเอาหน่อยไหมล่ะ เฮ้ยต้องเอาหน่อยแล้วเนี่ยโหอยู่ล่าง2ไอสัตว์นะฮะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ ไม่เอานะผมเอาชัวร์ก่อนนะตอนนี้ มาจัดไปกินน้ำแป๊บครับไหนๆมันก็จะไม่บวกกันละ เหมือนจะมีการรวมกลุ่มนะครับรวมพรรครวมพวกนะครับผมเพื่อที่ว่าเฮ้ยอบอกเฮ้ยไอ้เหี้ยพวกมึงแม่ลีลา ออกมือโยน ออกมือโยนอ๋อมันจะมา ไอ้นั่นไงมันจะมาไอ้คีปอะของพาราไซนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะเป็นไอเทมแก้เกมของพาราไซที่ดีมากนะผมแถมได้ตังค์ด้วยจังหวะนี้ยกเข้าไปไม่ตายครับเฟดน้อยว่ายังไงเฟดไม่ตันน่ะอะโถเอ้ยเฟดเรียบร้อยโดนซูมตายอยู่ฮะก็ถือว่าดีนะผมแต่เอเปกเราก็ตายเนี่ยผมแล้วลูกพี่กูน่าจะตายด้วยอ้าวเฮียแล้วไงโซติลเย้เป็น double tap นะครับผมของโซติลเลอร์ฮะแม่รู้สึกจะ ulti หรือเปล่าเมื่อกี้ไม่มั่นใจเหมือนกันจังหวะนี้แม็กมันเสียบแม็กมันอะไรแม็กมัดไอสัตว์จังหวะนี้ว่าไงปาก2ไปฮะสเกลสวยงามมาสมองไวอยู่นะผมตอนนี้ฮะไล่ครับผมนี่ไงมึงเจอของจริงเข้าแล้วไงมึงเจอน้องแคลงกี้อ้าวมันยังไม่ได้ ulti วะโซติลโอ้โหยัดเป็ด เอาแล้วครับผมเป็นการ genocide นะครับเป็นการโหวต concede ด้วยนะฮะใจเย็นๆก่อนฮะโอ้โห normal นะใจเย็นๆก่อนนะครับโอ้โหทีมเขานะครับผมใช้เวลาเกิดประมาณ30กว่าวินะฮะก็อย่างมากก็ป้อม2แตกนะฮะคงไม่ถึงขนาดบาแหลกหรอกฮะ แม่โอ้ ถอดใจกันไว้เหลือเกินนะครับก็มาอัปเดตไอเทมกันบ้างดีกว่านะครับก็ สเกลนะครับได้มาเป็น Shield Breaker นะฮะ ก็เป็นเจาะเกาะมาเลยนะครับผมแต่ว่าผมแนะนำว่ามันจะต้องมี BKB ด้วยนะเกมเนี้ยไม่งั้นนี่ถ้าจะยากนะครับชีวิตหรือเปล่ากูไม่รู้อะแต่ก็แล้วแต่นะฮะ normal นะครับผมอย่าไปคิดอะไรเยอะนะครับผมไม่สามต้องคิดดิ นะฮะแคลงก็น่าจะเป็นชังเกนเฮดแหละผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับส่วนทีมนู้นเนี่ยก็ต้องดูแหละฮะเอามาแล้วไงมาแล้วไงเอาบิงครับเล็งแป๊บหนึ่งตบโยนตีนะฮะซูมอะซูมตายมึงโอ้โหซูมแรงจังวะอ๋อเลเวลต่างเลเวลต่างสเกลเวล17นะครับผมซูมเวล3มันแรงอยู่แล้วล่ะนะถ้าเทียบกับเลเวล12นะครับผมซึ่งช็อตนี้เนี่ยบอกเลยฮะโดนไปแล้วไงสาหร่ายทะเลครับผมเท่าแก่น้อยฮะโยนตายเปล่าไม่ตายอ้าวแต่มีตันอยู่เรียบร้อยฮะเฟดหวดลาดไปได้นะผมแม็กมัด ulti สวยงามฮะโอ้ย กูจะประชดอยู่แล้วนะแต่มันเสียบมาดีนะผมแต่ว่าต่อให้มันไม่เสียบมันก็ตายอยู่ดีแหละใช่ไหมเมื่อกี้นะผมโอเคนะฮะตอนนี้จะขึ้นบ้านกันแล้วว่ะไอ้เหี้ย3-3ฮะหรือเปล่า3-3ดิเก้าไม่อยู่ไอ้เหี้ย นะครับผมก็ไอเทมของเพปนะครับก็น่าจะเป็นคาถาฟ้านะใช่ไหมเดี๋ยวมันไปไหนได้บ้างนะผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญชำนาญการเป๊ปอะไรขนาดนั้นนะฮะ ไม่ไอคอนก็คาถาฟ้าแหละฮะผมว่าไม่นูหรอกใครปลดได้บ้างเนี่ยอัตเลียนติไอ้เหี้ยนี่โอ้โหถ้ามึงจะมาการพาราไซมึงออก BKB ดีกว่านะแต่ผมว่าน่าจะคาถาฟ้าแหละฮะเดี๋ยวนี้ค่อนข้างที่จะเล่นกันนะคาถาฟ้าเนี่ยนะครับผมแต่ว่าผมก็ไม่ได้เล่นเป๊ปผมก็เลยไม่รู้นะฮะ เป็นฮีโร่ที่ผมไม่อยากเล่นเลยนะครับผมฮีโร่เฮียอะไรที่มันเกี่ยวกับ combo เนี่ยให้กูเล่นเลยนะนิ้วแม่งจะพันเป็นปลาหมึกนะฮะจริงๆฝึกได้ไหมมันก็ฝึกได้แหละแต่มันไม่ชอบจบไหมนะง่ายๆนะฮะผมได้ใจความนะครับโอเคตัง 2,700นะอีกประมาณ300น่าจะได้แล้วครับผมสำหรับคาถาฟ้านะฮะวาร์ปไปสิฮะแม่ เอาฮะก็ดูคาถาฟ้านะนั่นไงมันออกเป็นคาถาฟ้าจริงๆด้วยอ้าว แล้วมันไม่ warp ไปเหรอฮะเมื่อกี้มัน warp ไปแล้วไม่ใช่เหรอวะมัน cancel warp เหรอเอาฮะช็อตนี้ครับผมโดน stun เสียบไป2ฮะอุ้ยโดนเข้าก่อนนะผมสเกลใบให้สวยงามเฟส stun สวยฮะแล้วก็เฟสก็ blink หนีครับผมแต่ว่าโซซิลเลอร์อุ้ย ulti สวยฮะเหมือนจะไม่โดนใครแต่โดนสเกลกูเต็มๆนะผมสเกลตายฮะโซซิลเลอร์ไม่ตายเนี่ยผมแคลงมาครับยิงโซซิลเลอร์ตายไปศพแรกนะผมตอนนี้ฮะเกิดมหกรรมมาลุมโซมครับผมแต่ว่าด้วยความที่เลเวลต่างมากนะครับผมทำให้แคลงโคตรจะได้เปรียบนะครับผมโอ้โหเป็นแฮตทริกนะครับสวยงามจริงครับผมแล้ว pebbles ก็กำลังมาฮะ pebbles blink ไปเลยไหมล่ะ blink ไปเลยไหมล่ะหิวห้าวเฮ้ยเดี๋ยว โซติว buyback ใช่ไหมเมื่อกี้โซติวตายนะ นะครับผมโซติวตายนะครับเป็นการ buyback ของโซติวเลอร์นะครับผมโอเคว่าตกใจไปดิเฮียโซติวแม่งตายตัวแรกด้วยแหละจริงๆแล้วนะฮะเอาเลยครับผมช็อตนี้นะฮะ ทีมเรายังไม่เลือกที่จะขึ้นบ้านนะครับผมก็ถือว่าการ buyback ของโซติวเลอร์นี่ก็ คงมีประโยชน์แล้วมั้งฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมเพราะว่าต่อให้โซติวไม่ buy เนี่ยก็ยังเหลืออีก2คนนะแต่ก็นั่นแหละฮะมันอาจจะทำให้เราเปลี่ยนใจอะไรแบบไม่ขึ้นอะไรอย่างงี้ไงนะผมซึ่งตอนนี้เนี่ยแม็กมัดนะฮะวิ่งตามพาราไซไปอยู่นะผมจะไปหาเสียบใครหรือเปล่านะครับไอ้พวกนี้มันชอบเสียบอยู่แล้วด้วยนะผมมีการติ๊กนะฮะ เฟดบอกว่า มันจะเสียบเราเราก็ต้องเสียบมันก่อนใช่ไหมแบบชิงเสียบเลยแหมหลายๆคนก็น่าจะคิดไปไกลแล้วตอนนี้นะฮะ สกอร์ตอนนี้เนี่ยห่างกัน10ตัวนะ10ตัวสำหรับ normal นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับผม จริงๆ คือดูเลเวลสิฮะบางตัวแม่งไอ้เฮีย23ไอ้สัตว์แม่เย็ดไอ้เฮียทีมนู้นแม่งสูงสุดแม่ง16อะฮะอีกคนนึงเพิ่งได้ skill เวลไอ้ ulti เวล3อีกคนนึงเวลจะตันแล้วนะครับผมเอาฮะจังหวะนี้ว่ายังไงฮะเฟดตายไปศพแรกนะผมแคลงโอ้นั่นแข็งตัวปลอมยิงไอ้เฮียโคตรแรงอะโอ้โหโยนสวยฮะเรียบร้อยครับผมแม็กมันไม่เสียบฮะถ้าแม็กมัดเสียบนี่ผมว่าเป๊ปตายแน่ๆนะครับผมเมื่อกี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับผมแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยได้กระดาฟ้าแล้วนะฮะแล้วใครตายไปว่าพาราไซใช่ไหมฮะโอเคดีมาก นักสิงคีฟนักฟาร์มในตำนานนะฮะแล้วแต่จะเรียก โอเคครับตอนนี้ก็ รออ่ะเหมือนรออะไรสักอย่างนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือมันก็ต้องเอาชัวร์เนาะ คือถ้ามึงขึ้นบ้านเขาไม่ได้นี่ normal นี่ผมว่าเขานี่ตั้งหลักกันได้เลยนะ นะครับผมแล้วตายกันทีนี่เวลาเกิดแม่งโคตรนานเลยโคตรน่าเบื่อเลย normal เนี่ยผมเนี่ยไม่ค่อยอยากจะเล่นเท่าไหร่นะไอ้เหี้ยฟาร์มก็ฟาร์มลำบากไอ้สัตว์แม่ง gank ก็ gank ลำบากไอ้แม่เย็ดไอ้เหี้ยแล้วเธออยู่เลนโดนกดขึ้นมาทีนี่โหเครียดชิบหายเลยนะไอ้บ้าเนี่ยผม เอาฮะช็อตนี้ก็สเกลนะครับได้สเกลคาถาฟ้านะครับกูก็งงอยู่มันจะออกอะไรวะนะฮะโอเคนะผมไมมิดองคาถาฟ้านะครับโอ้โหแข้งนี่ของไปไวมากนะฮะนี่แหละฮะ carry ของจริงนะผมส่วนโซซิลเลอร์นะฮะของมีแค่นั้นเพราะว่าน่าจะ buyback มานะครับผมซึ่ง normal เนี่ยมันจะมีข้อดีนะตังค์มันหายากก็จริงแต่ว่าเงิน buyback นี่จะถูกมากนะฮะแต่ถึงมันถูกก็จริงแหละด้วยความที่เงินมันหายากมันก็ยังเยอะอยู่ดีนะฮะเนี่ยตอนนี้เลเวล16นะครับผม buyback แค่900ไอ้สัสโอ้โห ตายนะฮะ900 บาทนะครับผม ตีไปฮะ สาลายทะเลครับผม ก็ตีคองกันไปฮะตีกันอย่างยากลำบากนะฮะผมวันนี้ขนาดตีกัน4คนนะเนี่ยเลือดคองนี่แทบไม่กระดิกเลยนะฮะต้องสามัคคีจริงๆนะสักพักนะครับผมโซติวอันติตุ้มตายห่าหมดเลยนะฮะโอ้โหพีคจัดดูท่านะแต่ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าสกาววอร์ดคุมไปแล้วนะฮะ แต่ถ้าโซติวแบบบิงมาปุ๊บแล้วมี ulti มี BKB เงี้ยโอ้นี่แหละนะแต่โซติวไม่น่าจะมี BKB ในเร็วนี้หรอกนะครับเลยประมาณ 1,300 นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีก่อนที่จะบวกกันหรือเปล่านะผมก็นั่นแหละถ้ามีก็ มีอ่ะนะฮะเพราะว่าทีมเราเนี่ยมันมีแต่มันแข้งนี่ผมว่า BKB ก็เอาไม่อยู่แล้วฮะแข้งมันยิงแรงด้วยนะครับถึงไอ ulti มันเนี่ยมันจะมีเวทมานิดๆหน่อยๆเนาะแต่ว่าคือมันก็เป็นฮีโร่ยิงอ่ะไอ้เหี้ยแล้วมันดู GO ไอ้สัสโห แม่งมีมิงโบด้วยว่ะคราวเนี้ยโอ้โหชิบหายละสรุปกูมาดูเป๊ปหรือมาดูไอ้เหี้ยนี่กันแน่วะเนี่ย นะฮะเอาฮะไป แม่ FC แข้งว่ะแข้งแม่งทำเป็นเล่นไปเนี่ยนี่แม่ง carry แบบระดับประเทศเลยเนี่ยนะว่าไงฮะเปิดมาก่อนครับผม stun ไม่โดนฮะไอ้ อ้าวโดนด้วยไงเขาเอาจริงว่ะเขาไม่ได้มาเล่นๆนะฮะผมแล้วแม่งขโมยเฮดกูไปด้วยนะฮะโคตรเฮียโคตรเกรียนเอ้ยแม็กอุ้ยไม่มีบิงเสียดายซูมไปไม่ตายด้วยนะครับผมซึ่งจังหวะนี้แคลงนะครับผมหัวหมอนะฮะไปต่อยบนนะฮะซึ่งถามว่ามันได้หรือเปล่าเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่รู้นะครับเพราะกูไม่เห็นเลือดป้อมนะฮะเอาเลยครับผมทีมเขาตึงแล้วมันบอกว่าไอสัตว์มึงออมดีๆมึงก็ชนะกูแล้วไอ้เหี้ยมึงยังจะตุยกูอีกเหรอเอาเลยครับป้อมบนแตกครับอ้าวทีมมันก็เริ่มเป๋แล้วฮะเริ่มเป๋แล้วดูก็รู้แล้วฮะ เอาฮะเอาจะเอาล่างหรือจะเอาบนเอานี่ไงกูเอาสักตัวนี่แหละตายไปหนึ่งครับผมเฟดนะทีมเขาโอ้โซเตียวเลือดตีสวยมากฮะโอ้โหกูเชียร์ใครกันแน่วะเนี่ยแต่ที่แน่ๆฮะแข้งกูบอกว่ากูแบบไม่สนนะมึงอะไรของมึงก็เรื่องของมึงอ่ะแต่ว่าแข้งก็กูก็ไล่ได้เหมือนกันนะเว้ย นะฮะก็ถือว่าคุ้มนะฮะคุ้มนะผมนะฮะผมเอายิงไปฮะชิบหายแล้วโดน stun เสียบเข้ามาจะถามว่ามันกลัวไหมเล่ามันกด BKB สู้เนี่ย เอาดิเอาดิโอ้โหยิงเข้าไปฮะไล่ยันบ้านไล่ยันบ่อโอ้เก็บหมดเก็บ2นะฮะโอ้โหแคนบ้านก็ผิดนะผมแม็กมัดมาเสียบอยากตายเป็นเพื่อนนะโอ้ยแม็กมัดนะหัวเร็วสมองไวฮะ โอ้โหช็อตออเมื่อกี้ผมว่าทีมนู้นทำได้ดีกว่าเยอะเลยนะฮะแต่ว่า แข้งแม่งตุ๋ยสัตว์เกียนโอ้โห นะก็น่าจะเป็นบาแลกนะครับผมประมาณ2นะฮะที่แน่ๆ2แล้วล่ะนะครับแต่มันอยู่ที่ว่ามันจะ3หรือเปล่านะครับผมคือเนี่ยแม่งนั่งยิงคีฟกันเล่นสนุกสนานเลยนะแม็กมัดบิงเสียบฮะตีทีสักทีไหมอ้าวนะครับผมก็เป็นการ concede ไปนะครับอ้าวเกมจบคนไม่จบฮะช็อตนี้มีทั้งซูมมีทั้งยิงนะโอ้โหสเกลแม่งกระทาฟ้าจริงด้วยนะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่รับชมตั้งแต่ต้นยันจบนะครับผมใครอยากมีโอกาสแบบนี้นะฮะ add ผมเข้ามานะครับผมเดี๋ยวผมรับทุกคนอยู่แล้วนะฮะก็ถ้ามีคลิปอะไรแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะนั่นแหละฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ